อันนี้ทานข้าวนะครับ ทานข้าวมาเจ็ด ทานข้าวก็มาร้านชมนาครับ เชิญครับ อันนี้ต้มจืดนะครับ
ทำไมกับต้มจืดให้ตา
แกงส้มปลา อันนี้จับคนปลาครับ อันนี้ยำผงปู นี่แหละครับ มากินครอบครัวครับ